สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ลงมานะครับส่ง สินค้านะครับให้ลูกค้านะครับเป็นลูกค้าเจ้าประจำนะครับ ที่นะครับจำหน่าย นะครับ ลูกชิ้นหมูยอน้องนิวนะครับ มาที่ร้าน ดวงทองห้องเย็นนะครับอาหารสดและเครื่องดื่มนะครับ นี่ครับนี่ก็ มีจำหน่ายนะครับหมูยอน้องนิว แล้วก็ลูกชิ้นน้องนิวนะครับ ที่อำเภอเขาวงนะครับถ้า FC ที่ผ่านไปผ่านมานะครับที่ อยู่อำเภอเขาวงหรืออำเภอใกล้เคียงนะครับก็สามารถ แวะมาอุดหนุนได้นะครับ ตอนนี้ก็พอดีที่ร้านพี่เขาก็มี นะครับ หมูกระทะนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันก่อน
มีข้าวเย็นสวัสดีค่ะที่บ๊ายบายที
อันนี้เป็นผักเนาะมีชุดผัก <coughs> มีชุดผักนะครับมีผักบุ้งนะครับแล้วก็
ผักบุ้งนี่ปลูก
ใช่ผักบุ้งปลูกเองเหรอครับเดี๋ยวแนะนำเจ้าของร้านก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เปรมนะครับนี่พี่เปรมคนหล่อนะครับนักปั่นขึ้นไปถึงบ้านลุงพลเลยนะครับแต่ลอยไปเนาะลอยไปไม่บอกน้องนุ่ง
ไม่ได้ไปครับ ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกไปแล้วไม่บอก
ไปดูครับ
ขออนุญาตถ่าย ดูหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ
ครับเพื่อนครับ
เห็นไหมครับนี่ร้านพี่เปรมนะครับร้านดวงทองห้องเย็นนะครับก็จะมี นะครับฮอทดอกครับฮอทดอกก็จะมีแบบเป็นถุงจำหน่ายนะครับ เอาไปทำปิ้งย่างครับนี่มีปลาหมึกนะครับมีปลาหมึกมีกุ้งกุ้งก็จำหน่ายเป็นกิโลนะครับ เอามาหยิบเลือกได้เลยนะครับปลาหมึก หมึกยักษ์นะครับนี่ ครับเอาไปมีคอหมึกด้วยนะครับเคี้ยวกรึบๆครับ มีพริกด้วย
ใช่มีครับ
นี่นะครับนี่ ผ่านไปผ่านมานะครับก็มาแวะอุดหนุนได้นะครับนี่ แวะอุดหนุนได้ อันนี้ หมูกระทะตักกิโลเท่าไหร่นะครับ
150
150 บาทอ๋อ150 บาท
น้ำจิ้ม
แถมน้ำจิ้มด้วยนะครับแถมน้ำจิ้มด้วยนี่แถมน้ำจิ้มด้วย ครับแถมน้ำจิ้ม มีสินค้าหลากหลายนะครับมีเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวนะครับมีไข่มีข้าวนะครับ ครับแล้วก็หมูยอลูกชิ้นนี่จะจำหน่ายอยู่ตรงตู้นี้ครับนี่ ครับหมูยอลูกชิ้นนะครับ มีเยอะเลยนะครับ
มีไข่ไก่ด้วย
งานบวชงานแต่งงานเลี้ยงงานอะไรก็มา
ไข่ไก่
ที่ร้านพี่เปรมนะครับห้องเย็นดวงทองนะครับ ช่วยอุดหนุนด้วยนะครับช่วยอุดหนุนนะครับอันนี้ก็เป็นลูกค้า VIP ของหมูยอน้องนิวร้านกาแฟกกอกนะครับ
ครับ
FC ที่ติดตามช่องกาแฟกกอกนะครับหรือว่ามาให้กำลังใจนะครับชาวกกอกนะครับหรือบ้านลุงพลป้าแตนก็มาอุดหนุนได้นะครับผ่านไปผ่านมานี่นะครับ มีตู้สะอาดสะอ้านนะครับสะอาดสะอ้านมากเลย นี่ก็เป็นชื่อนะครับอบอุ่นเนื้อย่างเกาหลีนะครับตรงซุ้มนี้ อบอุ่นเนื้อย่างเกาหลีนี่ครับนี่
อบอุ่นเนื้อย่างเกาหลีเป็นชื่อลูกสาวครับ
ครับ ชื่อลูกสาวนะครับก็กิโลกรัมละ150 บาทน้ำจิ้มฟรีใช่ไหมครับ
150 มี น้ำจิ้ม ฟรีครับ
น้ำจิ้มฟรีนะครับนี่น้ำจิ้มสูตรเด็ดเลยนะครับ
ครับ
น้ำจิ้มสูตรเด็ดฟรีนะครับนี่พี่เปรมเขาทำเองนะครับ
ครับ
สูตรเด็ดเคล็ดแม่ยายหรือเปล่าครับ
แน่นอนครับ
แน่นอนนะครับนี่ สะอาดสะอ้านนะครับอยู่ในตู้นะครับ มาถึงเราก็เปิดเลือกได้นะครับนี่
ยังไม่กำลังเติมอยู่นะครับ
กำลังเติมเรื่อยๆนะของเราไม่หมดนะครับเติมเรื่อยๆนะครับไม่มีหมด
เติมเรื่อยๆ ไม่มีหมดครับ กินยันแก่ครับไม่มี
นะครับเพราะว่าพี่เขาเป็นห้องเย็นอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เติมเรื่อยๆครับผมแล้วก็มีผักด้วยนะครับนี่
กินกันตายไปข้างหนึ่งเลย มีชุดผัก
มีชุดผักนี่เนาะชุดผักนี่ชุดผัก นี่ชุดผักชุดผักนะครับชุดผัก นะครับ ผ่านมาที่ อำเภอเขาวงนะครับอำเภอเขาวงหรือว่าอำเภอ นาคูนะครับก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับอุดหนุนได้นะครับ ลูกค้า ที่ผ่านไปผ่านมานะครับหรือ FC หรือแฟนคลับนะครับ ก็มาช่วยกันอุดหนุนนะครับ ช่วยอุดหนุนได้นะครับสินค้าราคาถูกนะครับ สะอาดนะครับสะอาด ครับราคาเป็นกันเองนะครับ พี่เปรมนี่ก็เป็นคนใจบุญนะครับชอบทำบุญตลอดนะครับชอบทำบุญตลอด นะครับนี่ มาได้นะครับ ติดกับถนนสี่เลนเลยนะครับนี่
โอ้ยไปเลย
มีไข่ด้วยนะครับไข่ข้างในไข่ ครับผ่านมาทางบ้าน ลุงพลก็ลงมาจากเขานะครับที่จะไปอำเภอกุฉินารายณ์และอำเภอ นาคูนะครับหรือจะเข้าอำเภอสมเด็จนะครับก็แวะมาอุดหนุนก่อนได้นะครับที่บ้านกุดปลาค้าวนะครับก่อนเข้า อำเภอเขาวงนะครับก่อนถึงโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนะครับอยู่ขวามือนะครับร้านเด่นเป็นตะง่าเลยนะครับนี่ ห้องเย็นดวงทองนะครับห้องเย็นดวงทอง นะครับที่เปรม นะครับเจ้าของร้านนะครับน้ำใจงามนะครับมีเนื้อย่างเกาหลี นะครับวันนี้ก็ พี่แกก็ดีมากนะครับก็ให้ความรู้นะครับแล้วก็ เรื่องการทำหมูกระทะนะครับ พี่แกก็ให้ความรู้นะครับเรื่องการทำหมูกระทะ นะครับผมกับน้องนิวก็มาเรียนรู้กับพี่แกบอกว่ามันไม่ได้ยากอะไรนะครับทำหมูกระทะนะครับ
ไม่ยากครับ
ทำหมูกระทะไม่ยากนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้ ความรู้เนาะว่าการทำหมูกระทะที่ถูกต้องแล้วก็ ราคาไม่แพ
ไม่แพงแล้วก็
งนะครับทุกคนจับต้องได้
ใหม่สด ใหม่สดเสมอครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับพี่เปรมครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับดูรถนะครับ มาแวะร้านนะครับร้านดวงทองห้องเย็นนะครับนี่คนเริ่มทยอยมาแล้วครับ คนเยอะมากเลยนะครับคนเยอะมากเลย นะครับคนที่ ผ่านมานี่ต้องแวะนะครับที่ร้านดวงทองห้องเย็นนะครับ มีทุกอย่างนะครับมีทุกอย่างเลยนะครับ เข้ามาตรงนี้มีทุกอย่างนะครับ ได้ทั้งอาหารสดนะครับสะอาดนะครับและก็ราคาถูกนะครับแล้วก็การบริการที่ดีนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายนะครับ ตรงนี้นะครับ เยอะมาก รถจอดรอคิวนะครับรถจอดรอคิวนะครับ เยอะมากนะครับเยอะมาก ครับ หมูกระทะก็มีนะครับมีทุกอย่างเลยนะครับที่ร้านเข้ามาที่ร้านได้ทุกอย่างเลยนะครับเข้ามาที่ร้านได้ทุกอย่างเลย ครับได้ทุกอย่างเลยตามที่เราต้องการ บริการดีนะครับบริการดี บริการส่งถึงรถนะครับน้องสานี่ส่งของถึงรถเลย ครับก็แวะ มาอุดหนุนได้นะครับแวะมาอุดหนุนได้ ที่ ร้าน นะครับห้องเย็นดวงทองนะครับห้องเย็นดวงทองอาหารสดนะครับนี่ ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนได้นะครับ นี่นะครับสะอาดสะอ้านนะครับ นี่สะอาดสะอ้านเนาะ ผักอยู่ในตู้ห้องเย็นนะครับนี่ ครับสะอาดสะอ้านครับ ครับ รถจอดเยอะนะครับแต่ละวันรถจอดเยอะ จอดเยอะมากเลยครับ จอดเยอะมากเลย เยอะมากเลย รถจอด เยอะมากเลยนะครับนี่ ก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับตรงนี้ครับมีทุกอย่างเลยครับ ครับ หมูกระทะ ต้องการที่จะเอานะครับ หน้าหนาวนะครับหรือว่าทานแบบครอบครัวก็มีหมูกระทะนี่ครับ สะอาดสะอ้านนะครับร้านดวงทองห้องเย็น ครับบ้านกุดปลาขาวอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แวะมาอุดหนุนได้นะครับ มากครับสวัสดีครับ ฝากติดตามช่องกาแฟกกอกด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ